บริษัทเนี่ยครับถูกกล่าวหาแล้วกันครับว่าอดีตผู้บริหารนะครับทุจริตราคาหุ้นก็ตกลงมาอย่างมากก็ฟลอร์มา สองสาม วันแล้วนะครับตลาดหลักทรัพย์มีการตรวจสอบยังไงนะครับการตรวจสอบเนี่ยเข้มข้นมากแค่ไหนและทำไมกรณีนี้มันถึงเกิดขึ้นได้ครับอาจารย์ ถ้าแบบเนี้ยอย่างผมเองเป็นนักลงทุนอ่ะผมก็จะเชื่อใจไม่ได้ละไอ้พวกแบบ ซี จี Rating อะไรพวกเนี้ยครับอาจารย์คือแล้วเราจะทำยังไงดี
ครับ สำคัญที่สุดครับต้องดูว่าผู้บริหารเนี่ยสัญญาอะไรไว้กับนักลงทุนแล้วทำสามารถทำตามที่สัญญาไว้ได้หรือเปล่า
อืม อืม สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการของ aomMONEY ครับ Economic Zoom นะครับรายการที่จะมาพูดคุยถึงประเด็นร้อนๆนะครับที่กำลังเกิดขึ้นในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดลงทุนณเวลานี้นะครับผมวันนี้ครับเรามาพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภูสิทธิ์วงศ์หล่อสายชนนะครับผมผู้อำนวยการหลักสูตร เอ เอ็ม บี เอ นะครับมหาวิทยาลัยหอการค้าอาจารย์สายธุรกิจแล้วก็ที่ปรึกษาบริษัทชั้นนำของประเทศไทยมากมายในการเข้าตลาดหุ้นครับเดี๋ยวผมจะขอให้อาจารย์แนะนำตัวนิดหนึ่งก่อนกันครับผม
สวัสดีครับผมภูสิทธิ์วงศ์หล่อสายชนนะครับสวัสดีครับก็ผมเป็นผู้อำนวยการนะครับหลักสูตร
สวัสดีครับ
เอ เอ็ม บี เอ นะครับของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็เป็นหลักสูตรที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการเงินนะครับเรื่องของการวิเคราะห์หุ้นครับแล้วก็ยังเป็นผู้อำนวยการนะครับหลักสูตรเรื่องของ
ครับ
เอ่อ Life Acceleration Program นะครับของทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ช่วยดูแลผู้ประกอบการพัฒนาผู้ประกอบการนะครับเพื่อให้เขาสามารถเข้าไปจดทะเบียนในตลาด Live Exchange ได้ครับ
โอเคครับผมก็แสดงว่าอาจารย์เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับบริษัทในการเข้าตลาดหุ้นพอสมควรนะครับผมถือว่า
ครับผม
เอ่อเท่าที่ได้ยินมาครับคือเป็นมือต้นๆของประเทศนะครับในการปั้นธุรกิจเข้าตลาดหุ้นเลยทีเดียวนะครับผมก็ที่จริงครับก่อนที่เราจะเข้าประเด็นกันวันนี้ที่จริงเรามีมีหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่กำลังเป็นประเด็นร้อนมากๆในตลาดหุ้นแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงพูดถึงตรงนั้นน่ะเราอยากจะมาพูดถึงเรื่องความแตกต่างของตลาดหุ้นของประเทศไทยกันก่อนแล้วกันเพราะว่าสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เองอะครับเราอาจจะเริ่มเริ่มได้ยินชื่อของ Live Exchange บ้างนะครับ เซ็ต หรือว่า เอ็ม เอ ไอ บ้างอะไรเงี้ยครับอาจารย์เราอยากจะขอให้อาจารย์แบบ clarify แต่ละอันให้หน่อยได้ไหมครับว่ามันแตกต่างกันยังไงเหมือนกันยังไงอะไรเงี้ยครับ
ได้เลยครับผมก็ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับวันนี้เนี่ยมีทั้งหมดสามตลาดด้วยกันนะครับตลาดแรกครับเรียกว่าตลาดเซ็ตนะครับตลาดนี้นี่ก็เป็นตลาดสำหรับบริษัทขนาดใหญ่นะครับที่เป็นบริษัทมหาชนที่เป็นบริษัทที่มีเขาเรียกว่าทุนชำระแล้วนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยล้านบาทขึ้นไป
ครับ ฮะ อือฮึ อืม
แล้วก็กำไรสุทธิอะครับที่เวลาเข้าไปจดทะเบียนเนี่ย สองถึงสาม ปีรวมกันเนี่ยตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านบาทขึ้นไปแล้วก็ปีล่าสุดเนี่ยต้องได้อย่างน้อยเจ็ดสิบห้าล้านบาทครับ
อืม
ตลาดที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม โอเคครับ
เอ็ม เอ ไอ ตลาดนี้ทุนชำระแล้วเนี่ยอยู่ประมาณตั้งแต่ ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไปจำได้ไหมครับตะกี้เซ็ตคือ
อือฮึ
หนึ่งร้อย เอ็ม เอ ไอเนี่ยอยู่ที่
ครับ
ห้าสิบ ล้านนะครับส่วนผมอ่าใช่ส่วนผลการดำเนินงานครับถ้าเป็นเซ็ตเนี่ยตั้งแต่
ห้าสิบอา
เจ็ดสิบห้า ล้านบาทขึ้นไปแต่ถ้า เอ็ม ไอ เนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบห้า ล้านบาทครับผม
โอเคครับ
แล้วก็ตลาดล่าสุดคือตลาดสำหรับ เอส เอ็ม อี สำหรับผู้ประกอบการนะครับสำหรับสตาร์ทอัพตลาดนี้เราเรียกว่า
อืม อือฮึ
Live Exchange นะครับซึ่งตลาดนี้เนี่ยก็คือเป็นตลาดที่เรามองเรื่องของรายได้เป็นหลักเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของกำไรนะครับถ้าเป็นภาคการผลิตจะต้องมีรายได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยล้านบาทขึ้นไปถ้าเป็นภาคการบริการเนี่ยต้องมีรายได้ตั้งแต่ห้าสิบล้านบาทขึ้นไปแล้วก็ถ้าเป็นสตาร์ทอัพครับจะต้องมี
อือฮึ อือฮึ
วี ซี หรือ พี อี เนี่ยร่วมลงทุนแล้วนะครับทั้งสามตลาดครับจะต้องได้รับการเขาเรียกว่าจดทะเบียนนะครับเขาเรียกว่าเป็นบริษัทมหาชนนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดครับจะต้องทำบัญชีแบบ
อืม
พี เอ อี ก็คือเป็นบัญชีที่ผู้สอบครับอยู่ในสังกัดของผู้สอบบัญชีที่รับความคิดเห็นความเห็นชอบจากทางกลต.ครับ
อืม โอเค งั้นก็แสดงว่า เอ่อ เดี๋ยวนี้เหมือนคล้าย ๆ กับไอ้ แต่ แต่หุ้นทั้ง สาม หุ้นที่อยู่ในตลาดทั้ง สาม อัน ก็คือเราสามารถที่จะเทรดได้ใน ในแอปสตรีมมิงอะไรต่าง ๆ เหมือนปกติถูกไหมครับ ไม่มีอะไรที่แตกต่างกัน
อ่าใช่ครับ ก็มีเซ็ตกับ เอ็ม ไอ เนี่ยได้เทรดปกติที่เราพูดเราเทรดไปนะครับเป็นผู้ที่อ่าเขาเรียกว่านักลงทุนทั่วไปสามารถเทรดได้แต่
ครับ
Live Exchange ครับคนที่เข้าไปเทรดได้เนี่ยจะต้องเป็นอ่านักลงทุนรายใหญ่นะครับนักลงทุนสถาบันนักลงทุนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญครับเพราะ
อือฮึ อืม
Live Exchange เนี่ยมีความเขาเรียกว่ากฎกติกาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยกว่าทาง เอ็ม ไอ และ เซ็ต นะครับดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันครับเรื่องของการที่อาจจะนักลงทุนการการลงทุนที่ผิดพลาดได้เนี่ย Live Exchange เนี่ยก็เลยจะเป็นนักลงทุนรายใหญ่เป็นหลักครับ
อืม แล้ว แล้วมัน แล้วอย่างถ้าสมมุติเป็นนักลงทุนรายใหญ่นี่คือเขา เขาตั้งเกณฑ์ยังไงครับอาจารย์
อ่านักลงทุนรายใหญ่ครับสำคัญก็คือเรื่องของประสบการณ์ครับความรู้ความสามารถนะครับเช่นเรื่องของการศึกษาเรื่องของอาชีพนะครับรวมทั้งเรื่องของ
อยากรู้ ครับ อืม
asset เรื่องของสินทรัพย์ครับว่าจะต้องมีสินทรัพย์เกณฑ์ขั้นต่ำจำนวนหนึ่งที่จะสามารถเข้าไปเทรดได้ครับผมเพื่อป้องกันนะครับว่ารายย่อยที่อาจจะมีเงินไม่มากเข้าไปเทรดเนี่ยอาจจะเกิดความเสี่ยงได้นั่นเองครับ
อ๋อ อา อือฮึ แต่ว่าไอ้ตัวที่อยู่ใน Live Exchange เนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ใน เอ็ม เอ ไอ แล้วก็เข้าไปอยู่ใน เซ็ต ได้ภายใน ล Later ใช่ไหมครับ?
ใช่ครับถูกต้องครับในเรื่องของตลาดนะครับปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้ว เอ็ม เอ ไอ เนี่ยเวลา เอ็ม เอ ไอ เนี่ยพอเรารู้จักกันดีนะครับเป็นขนาดกลางเนี่ยพอสมมุติว่าธุรกิจเนี่ยมีการเติบโตมากขึ้นก็จะสามารถขยับเข้าไปจดทะเบียนในเซ็ตได้
ครับ เซ็ตอือฮึ
เช่นเดียวกับ Live Exchange ครับก็คือเมื่อถึงเกณฑ์ที่กำหนดก็สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับไปจดทะเบียนใน เอ็ม เอ ไอ หรือเซ็ตได้ในอนาคตครับ
อืมก็คือแล้วแต่ว่าพอพอมันถึงเกณฑ์เสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะ ขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ถูกต้องเลยครับผม
อาโอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงหุ้นตัวหนึ่งอาจารย์ <chuckles> ซึ่งแบบวันนั้นผมไปเห็น status โพสต์ของอาจารย์มาแล้วผมรู้สึกว่าโอ้โฮมันมันเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากนะก็คือหุ้นตัวหนึ่งเนาะเราเราน่าจะพูดชื่อได้แหละเพราะว่ามันเป็นการพูดถึงกันค่อนข้างที่จะเยอะก็คือหุ้น EA เนาะพลังงานบริสุทธิ์ใช่ไหมครับซึ่งอาจารย์โพสต์ไปนะครับก็คือเรื่องของรางวัล ที่ เขาได้รับมานะครับในช่วงตั้งแต่เปิดบริษัทมานี่โอ้สิบกว่าปีเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับตั้งแต่เข้าตลาดหุ้นมาใช่ไหมประมาณสิบกว่าปีนะครับเดี๋ยวผมขอไล่เรียงรางวัลก่อนเพราะว่า รางวัลเยอะมากนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็รางวัลที่เขาได้นะครับมีตั้งแต่แบบอ่า global auditor นะเป็นผู้เอ่อบริษัทที่มี global auditor เป็นผู้ตรวจสอบแล้วก็รับรองงบการเงินด้วยเนาะได้รับรางวัลคะแนนการกำกับดูแลนะครับ ซี จี ระดับดีเยี่ยมห้าดาวต่อเนื่องเป็นปีที่หกโดยสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทยร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับได้รับการประเมิน เอ็ม เอส ซี ไอ อี เอส จี Rating A นะครับโดย เอ็ม เอส ซี ไอ เนาะแล้วก็ได้รับการจัดอันดับหุ้นยั่งยืน เซ็ต อี เอส จี Rating อันดับ เอ เอ โดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลเป็นสมาชิกของแนวร่วมต่อต้านคอร์รัปชันของภาคเอกชนไทยต่อเนื่องเป็นปีที่สองโดยสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทยนะครับบริษัทได้รับรางวัลนักบริหารดีเด่นแห่งปี สองพันยี่สิบสาม โดยมูลนิธิเพื่อสังคมไทยบริษัทออกหุ้นกู้ที่ได้รับการจัดอันดับเรตติ้ง A minus จาก Tris Rating เนาะแล้วก็บริษัทได้รับรางวัลบุคคลคุณภาพแห่งปี สองพันยี่สิบสาม โดยมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเอ่อ มสวทนะครับผมแล้วก็รายได้ สามหมื่น ปีสุดท้ายปีล่าสุดก็คือรายได้ประมาณ สามหมื่น ล้านแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆต่อเนื่องมาทุกปีนะครับแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าบริษัทเนี่ยครับได้ถูกแบบ เอ่อนอกถูกกล่าวหาแล้วกันครับว่าอดีตผู้บริหารนะครับทุจริตแล้วก็ราคาหุ้นก็ตกลงมาอย่างมากก็ฟลอร์มา สองสาม วันแล้วนะครับแต่ว่าถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ฟลอร์เนี่ยแต่เราก็รู้สึกว่าเออมันมันก็เป็นเป็นข่าวที่ร้ายๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องเรื่องของบริษัทนี้แล้วกันครับก็คือ ผมอยากจะมาถามอาจารย์เนี่ยครับในเรื่องประเด็นเนี้ยจากจะขอแยกเป็นสามเรื่องแล้วกันนะครับก็คือแบบ การรับรองเหล่านี้ครับ เอาจากตลาดหลักทรัพย์เพียงเดียวก็ได้ครับมีการตรวจสอบยังไงนะครับแล้วก็การตรวจสอบเนี่ยเข้มข้นมากแค่ไหนและทำไมกรณีนี้มันถึงเกิดขึ้นได้ครับอาจารย์
ครับผมก็ต้องขออธิบายให้เข้าใจนะครับว่าเวลาสมมติว่าเรื่องของการตรวจสอบอะครับมันมีหลายประเภทเนาะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องสักสองตัวละกันที่เป็นหลักๆเลยก็คือเรื่องของ
ฮะ อืม ครับ ครับ ได้
เอ่อ ซี จี อาร์ นะครับก็คือเรื่องของเอ่อ
อืม
Corporate Good Governance นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเอ่อบรรษัทภิบาลต่างๆนะครับอันนี้เราจะขอคุยเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักเลยเรื่องของการกำกับดูแลกิจการของบริษัทจดทะเบียนต่างๆนะครับต้องบอกก่อนครับอันดับแรกเลยเนี่ยเวลาเขาตรวจเอกสารเหล่านี้เนี่ยไม่แน่ใจคุณโสพลทราบไหมครับว่าในเรื่องของ
ครับ ครับ
ซี จี อาร์ เนาะก็คือเรื่องของ
อือฮึ
เอ่อการกำกับดูแลกิจการบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีเกณฑ์เนี่ยทั้งหมดกี่ข้อ
ฮะ อันนี้ไม่รู้เลยครับอาจารย์อาจารย์
เออทั้งหมดเกณฑ์ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเอ็ดข้อครับ
เออ โอ้โฮ
สองร้อยสี่สิบเอ็ดข้อ
เยอะมากครับผมอา
ใช่ครับแบ่งเป็นทั้งหมด
อะฮะ
ห้า หมวดหลักๆด้วยกันครับ หมวดแรกเนี่ยเขาเรียกว่าหมวดสิทธิของผู้ถือหุ้น
อืม
หมวดที่สองเนี่ยเขาเรียกว่าการปฏิบัติต่อผู้ถือหุ้นอย่างเท่าเทียมกัน
ครับ อือฮึ
หมวดที่สามเนี่ยหมวดคำนึงถึงบทบาทของผู้มีส่วนได้เสีย หมวดที่สี่ครับการเปิดเผยข้อมูลและความโปร่งใส และหมวดสุดท้ายครับความรับผิดชอบของคณะกรรมการ
ครับ
จากห้าหมวดครับลองเดาสิครับคำถามข้อไหนหมวดไหนเยอะที่สุดครับ
อือฮึ คณะกรรมการหรือเปล่าครับ?
ถูกต้องเลยครับหนึ่งร้อยแปดข้อครับ
อื้อฮือ
เป็นคำถามที่เกี่ยวถามเกี่ยวกับเรื่องของความรับผิดชอบของคณะกรรมการ และในคำถามคือว่าอ้าวแล้วการตรวจสอบแบบนี้เขาตรวจกันยังไงเขาติดตามกันอย่างไรนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าโครงการของ
อือฮึ ครับ
ซี ที อาร์ เนี่ยเป็นโครงการที่สำรวจนะครับติดตามวัดผลการกำกับดูแลหรือเขาเรียกว่าบรรษัทภิบาลของบริษัทจดทะเบียนนะครับของทาง
อือฮึ
ไอ โอ ดี ก็คือสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทยนะครับแล้วก็
ครับ
กลุ่มกลุ่ม ไอ โอ ดี เนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากทางทั้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแล้วก็กลต.ซึ่งเขาทำมาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับจนถึงปัจจุบันก็ทำมาค่อนข้างเขาเรียกว่ายาวนานมาก
ครับ อือฮึ ยี่สิบกว่าปีแล้ว อะฮะ
ใช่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 ครับนั้นเขาก็มีเกณฑ์ครับวิธีการเนี่ยเขาจะมีหลักเกณฑ์ต่างๆที่ผมเล่าให้ฟังนะครับสองร้อยสี่สิบเอ็ดข้อนะครับกับจำนวนทั้งหมดห้าหมวดด้วยกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับเขาก็จะมาถามทีละข้อว่าเรามีการปฏิบัติเนี่ยตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดหรือไม่นะครับถ้ามีการกำหนดตามกฎเกณฑ์ก็จะได้รางวัลจากส่วนนี้ไปจะได้คะแนนจากส่วนนี้ไปนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยก็จะเริ่มเขาเรียกว่าเอามาจากไหนข้อมูลพวกนี้ครับก็เอามาจากข้อมูลที่บริษัทเนี่ยจดทะเบียนเนี่ยเปิดเผยต่อที่สาธารณะเช่นเรื่องของรายงานประจำปีแบบแสดงรายการข้อมูลนะครับรายงานการประชุมของผู้ถือหุ้นหรือข้อมูลต่างๆที่ได้รับการเปิดเผย
ครับ ครับ อืม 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 อืม
ดังนั้นครับสังเกตนะครับการประเมินเนี่ยเราใช้ข้อมูลในอดีตที่ผ่านมา
ครับ
ในการที่เราจะประเมินแล้วก็เอามาจากเอกสารที่ได้รับการเผยแพร่
อืม อือฮึ
นะครับหลังจากนั้นครับเมื่อประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะเอามาแบ่งเป็นเกณฑ์นะครับซึ่งเราจะเรียกว่าแบบเป็นตราสัญลักษณ์แบบดีเลิศดีเลิศคือตั้งแต่
ครับ
เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย คะแนน ดีมากเนี่ยแปดสิบถึงแปดสิบเก้านะครับดีเนี่ยอยู่ที่
ครับ
เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้านะครับแล้วก็ดีธรรมดาไอ้ดีพอใช้นี่อยู่ที่ หกสิบถึงหกสิบเก้า นะครับซึ่งตะกี้นี้จำได้ไหมครับ
อือฮึ
EA ได้ได้ระดับที่เท่าไหร่นะครับตะกี้นี้คือระดับห้าดาว คือ
ห้าดาว ใช่ครับห้าดาว
ระดับตั้งแต่ ตั้งแต่ เก้าสิบถึง หนึ่งร้อย คะแนนครับ
หนึ่งร้อย อา ซี จี ครับ
อ่าแสดงว่าคำถามทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเอ็ดข้อตะกี้เนี่ยเต็มแทบทุกข้อ มีแทบทุกข้อเลย
อือฮึ
ซึ่งเอามาจากการประเมินผลที่ที่ผ่านมาแต่สิ่งที่หนึ่งครับที่ผมต้องออกตัวแทนพวกเรื่องของการระบบตรวจสอบพวกนี้มันเป็นเรื่องของข้อมูลในอดีต
อืม อืม
ที่แสดงถึงแนวโน้มที่เกิดขึ้นแต่ไม่ได้การันตีนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต
อา โอเคครับอา
อ่าดังนั้นแสดงว่าอะไรวันนี้
อือฮึอือๆ
ความเก่งความโปร่งใสการกำกับดูแลของเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยดี
อืม
ตามนี้ตามกฎเกณฑ์เหล่านี้แต่ไม่ได้การันตีครับว่าพรุ่งนี้คุณจะโปร่งใสเหมือนเดิม
ครับ อืม
คุณจะมีบรรษัทภิบาลที่ดีเหมือนเดิมอ่าต้องเข้าใจเกณฑ์เกณฑ์เรื่องเหล่านี้ก่อนนะครับ
อืม ครับ อะฮะ
ดังนั้นเนี่ยพอเรามีการประเมินเนี่ยที่สำคัญที่สุดไปกว่านั้น คะแนนนะครับมาจากข้อมูลต่างๆเนี่ยมาจากหลักฐานที่เปิดเผย ดังนั้น
อืม
ถ้าหลักฐานไม่ได้เปิดเผย ก็จะไม่มีคำตอบของข้อมูลเหล่านั้น
อืม
เช่นที่เรามีปัญหาที่ถูกกล่าวหากันเรื่องของการฮั้วนะครับเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
ซึ่งตรงนี้ครับเขาก็มีเกณฑ์กำหนดชัดเจนว่าเอ๊ะมีระบบเรื่องของการจัดการจัดจ้างไหมซึ่งคำตอบคือที่เปิดเผยมีข้อมูล
ครับ อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็อาจจะยากนิดหน่อยดังนั้นตรงนี้ที่มันเป็นจุดอ่อนที่สำคัญเนี่ยก็คือเขาเปิดเผยจากข้อมูลที่มีการเปิดเผยแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าจะทำให้มันดีขึ้น
อืม
มันอาจจะต้องไปการไปสอบถามซัพพลายเออร์ต้องการสอบถามลูกค้ามากขึ้น เพื่อให้เกิดความโปร่งใส เป็นการ cross check stakeholder ทั้งหมดว่าไอ้สิ่งที่เขากล่าวมาเนี่ยมันทำถูกหรือทำผิดหรือจริงหรือไม่จริง
อืม
รวมทั้งการสอบถามพนักงานด้วยนะครับ
อือฮึ
ก็จะเป็น voice หนึ่งเนี่ยที่มีความสำคัญครับ
ก็เป็นแนวทางป้องกัน
ใช่
อืม
วิธีหนึ่ง
ทำไมทำไมประเด็นเรื่องของเรตติงพวกเนี้ยครับ
นะ
มันถึงมีความสำคัญ ส ส ก ต่อนักลงทุนด้วยครับอาจารย์
โอเคครับ เวลาเราพูดถึงเวลาเราประเมินบริษัทที่จะเลือกลงทุนนะครับ ส่วนมากเราก็แบ่งเป็นสองเกณฑ์หลักๆด้วยกัน
อืม
เกณฑ์แรกนี่เรียกว่า finance ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำไร
อือฮึ
ค่า อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี พี อี ก็แล้วแต่ว่าพวกเรา
ครับ
เอ่อใช้อะไรในการลงทุนตัวเลขในการลงทุนอันที่สองครับคือ
ตัวเลข ครับ
non finance ก็คือความสามารถโดยเฉพาะความสามารถของผู้บริหาร
อือฮึ
หนึ่งในนั้นครับที่เราใช้กันก็คือเรื่องของบรรษัทภิบาล
ครับ
เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่โปร่งใสให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคม
อืม
แล้วก็เรื่องของธรรมาภิบาลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่ง
อืม
เพราะเรามีความเชื่อครับว่าถ้าผู้บริหารเป็นคนดี บริษัทนั้นก็น่าจะอยู่ได้อย่างยั่งยืนอ่าเราเรามีความเชื่ออย่างนี้ก่อนอ่าคนไม่ดีบริษัทนั้นอาจจะอยู่ได้ไหมมีกำไรได้ไหมก็อาจจะมีแต่เป็นบริษัทที่เราไม่ควรจะสนับสนุนในการลงทุนนะครับอันนี้คือตัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ
อือฮึ อืม อือฮึ อืม แล้วแนวทางแก้ไข อะ แนวทางแก้ไขอาจารย์ได้อาจจะแชร์ไปนิดหนึ่งแล้ว แต่ว่าวิธีการรับมือของนักลงทุนแล้วกันครับว่าแบบ เฮ้ย ถ้าแบบเนี้ย อย่างผมเองเป็นนักลงทุนอะ ผมก็จะเชื่อใจไม่ได้แล้ว ไอ้พวกแบบ ซี จี Rating อะไรพวกเนี้ยครับอาจารย์ ถูกไหม คือแล้วเราจะทำยังไงดี
ครับ
หรือว่ายังไงครับ
อ่ะคืออย่างนี้ครับเวลาเราเราเราทำมาใช่ไหมผมบอกว่าพวกนี้ครับอย่างน้อยเนี่ยที่อยู่ในเกณฑ์พวกนี้ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ได้รับการคัดเลือกคัดสรรมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเคลียร์ไหมอ่าดังนั้นตรงนี้มันก็ยังดีกว่าที่ไม่มีเกณฑ์อะไรหรือไม่มีการตะกร้าที่ในการสกรีนไม่มีตะแกรงในการสกรีนนะครับ
อืม อือฮึ ครับ
ดังนั้นตอนนี้หมายถึงว่าอันนี้เป็นหนึ่งตะแกรงที่ใช้ในการสกรีนคนได้ละแต่อย่างไรก็ตามจากทั้งหมดเนี่ยทราบไหมครับว่าในบริษัทเนี่ยเราใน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 เขาเรียกอะไรนะใน
ครับ
ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมีบริษัทที่จดทะเบียนทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่
ฮะ จำไม่ได้ เจ็ดแปดร้อย เปล่าครับ
อ่าใช่ครับถูกต้องเลยครับก็คือในตลาดหลักทรัพย์นะครับตอนนี้เนี่ยบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดเซ็ตเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดร้อยบริษัทครับในเอ็ม
อืม
ไอ เนี่ยมีสองร้อยยี่สิบสองบริษัทและใน
ครับ
Line Exchange เนี่ยอยู่ประมาณห้าบริษัทรวมไปเสร็จเกือบ หนึ่งพัน บริษัทครับ
อืม
พอ หนึ่งพัน บริษัทเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามีตะแกรงร่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซี
อือฮึ
จี อาร์ ที่เราพูดเมื่อกี้นี้เรื่องของ อีเอสจี
ครับ
Rating มันก็จะมาช่วยร่อนเราอาจจะเหลือสักสองร้อยหรือสามร้อยแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าที่เหลือจะไม่ดีแต่ต้องเข้าใจก่อนว่าสองร้อย
ครับ อือฮึ อือ ๆ
สามร้อยเนี่ยถูกผ่านตะแกรงร่อนมาแล้วหนึ่งอันแต่เราลงทุนครับเราคงไม่ลงทุนสองร้อยบริษัทสามร้อยบริษัทถูกไหมเราก็ต้องมาตะแกรงร่อนของเราเองว่าเราเนี่ยจะร่อนเนี่ยเหลือเท่าไหร่โดยพิจารณาจากอะไรสำคัญที่สุดครับสำหรับผมเนี่ยนอกจากเรื่องของ
ครับ อือฮึ อืม ครับ
finance แล้วเนาะเรามาดูเรื่องของผู้บริหารครับ
ครับ
สำคัญที่สุดครับต้องดูว่าผู้บริหารเนี่ยสัญญาอะไรไว้กับนักลงทุนแล้วทำสามารถทำตามที่สัญญาไว้ได้หรือเปล่าเช่น
อืม อืม อืม
เราบอกว่าเราจะขยายธุรกิจภายในไตรมาสหน้าเท่านี้เท่านี้พอถึงไตรมาสหน้ามาดูผลปรากฏทำไม่ได้แสดงว่าไอ้สิ่งที่สัญญาไว้สิ่งที่พูดไว้เนี่ยเริ่มไม่น่าเชื่อถือละอ่ะหรือเราบอกว่าเราจะดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมปรากฏว่าบริษัทนี้ได้รับการฟ้องร้องทางกฎหมายเรื่องของการปล่อยของเสียแสดงว่าอันเนี้ยเริ่มไม่น่าเชื่อถือละเพราะเรามีความเชื่อครับว่าถ้าผู้บริหารที่ดีแน่นอนครับก็จะทำให้บริษัทนั้นอยู่ได้อย่างยั่งยืนเราก็มีความน่าเชื่อถือเพราะเราไปถือหุ้นนั้นเราถือหุ้นเนี่ยเราเป็นเราไปถือหุ้นเนี่ยดังนั้นเราก็ต้องมีความเชื่อในคณะกรรมการบริษัทถูกไหมครับว่าเขาจะสามารถทำหน้าที่แทนเราได้ดังนั้น
อือ ๆ ครับ อืม อือฮึ อืม อือฮึ ครับ อือฮึ
สิ่งสำคัญที่สุดครับก็คือ trust นะครับดังนั้นถามว่าวันนี้เนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยที่มีปัญหาเรื่อง
อืม
trust ก็คือหมายถึงผู้บริหารออกมาแถลงข่าวผู้บริหารออกมาสื่อข่าวปรากฏว่าสิ่งที่พูดนั้นจับโป๊ะได้ว่าไม่ใช่เรื่องจริง
อืม ครับ
จับโป๊ะได้ว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณกำลังพูดเนี่ยคุณกำลังโกหกความน่าเชื่อถือเนี่ย
อือฮึ
มันก็จะร่วงหล่นทันทีและนี่คือไม่น่าแปลกใจที่เกิดการขายหุ้นอย่างรุนแรงนั่นเองครับผมจะบอกว่าเก้าร้อยกว่าบริษัทครับมีปัญหาเนี่ยไม่ถึงสิบบริษัทครับ
ครับ ครับ อา อืม
ยี่สิบบริษัทดังนั้นยังมีหุ้นจำนวนมากครับที่เรานักลงทุนสามารถที่จะลงทุนได้แล้วก็เชื่อมั่นในตัวผู้บริหารเหล่านั้นครับขอบคุณมากครับ
อืม ได้ อืม อืม โอเคครับ ก็วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับสำหรับข้อมูลครับ วันนี้ที่จริงเราพูดคุยกัน ที่จริงประเด็นเนี้ยมันเป็นประเด็นร้อนมากๆ แล้วเรารู้สึกว่า เอ่อ มันทำให้นักลงทุนเอง อย่างผมเองก็เป็นนักลงทุนเองอะครับ ก็ ก็เริ่ม เริ่มแบบศรัทธาสั่นคลอนเหมือนกัน อาจารย์ เราต้อง เราต้องพูดกันตรงๆว่า เออ ศรัทธาสั่นคลอนเหมือนกัน เพราะเรารู้สึกแบบ เฮ้ย แล้วแบบนี้เราจะ เราจะเชื่อได้ยังไง แน่นอนครับ คืออย่างที่อาจารย์บอกครับ คือแน่นอนไอ้ตัว ไอ้ตัว ซี จี ไอ้ตัวเรตติ้ง หรือว่าคะแนนต่างๆเนี่ย มันเป็นตะแกรง ชั้นหนึ่งนะครับมันเป็นตะแกรงชั้นหนึ่งเพื่อที่จะจะทำให้เราเห็นว่าเออบริษัทนี้ถูกคัดกรองมาแล้วแต่ว่าการที่เราจะลงทุนอย่างที่อาจารย์บอกจริงๆครับก็คือเราต้องเราต้องมาดูจริงๆครับว่าเออผู้บริหารเขาเชื่อถือได้มากขนาดไหนแล้วก็เขาทำ deliver เอ่อ result แบบที่ตัวเองสัญญาไว้หรือเปล่าแล้วก็มีอะไรบ้างที่มันดูแบบเอ๊ะมันดูผิดแปลกนะครับแล้วก็แน่นอนครับการติดตามอ่านข่าวหรือว่าการดูไอ้เรื่องราวต่างๆนะครับมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้วสำหรับนักลงทุนเนาะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนระยะสั้นหรือว่านักลงทุนระยะยาวอะไรก็ตามครับคือแบบการอ่านข่าวติดตามข่าวเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยต้องกรองหลายๆชั้นแล้วกันคือเรามีตะแกรงชั้นเดียวอาจจะไม่ได้ละเราต้องอาจจะมีตะกรอตะแกรงของตัวเองแบบ สามสี่ ชั้นต่อไปนะครับขอประมาณนี้นะครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ตามรายการของเราครับขอบคุณอาจารย์มากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ